คุณแม่
เมื่อกี้คนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมแบบส่งเป็นผมทรงนี้ไปอยู่บูธซัมซุงนะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นว่าเอ๊ะสมมติว่าไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ น้องแมวไปก่อนนะฮะ อันนี้ก็ง่ายมากเหมือนกันแต่ว่าใช้เวลากว่าอีกสองอันนั้นสักนิดนึงนะครับปกติแล้วเนี่ย น้องไม่ได้ผมไม่ได้ดัดผมให้เพราะว่า อยากให้บางลุคอาจจะแบบมีตรงบ้างอะไรบ้างนะครับปกติก็ใช้ตัวนี้นะครับที่หนีบแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวให้ดูนะ
หน้าแบบ เป็นซาลาเปาเลย มันกลมไปหมดเลย ลูกชุบกับลูกหน้าเพื่อน
น้อง หน้าต้องบานแน่ๆเลยใช่ไหม
ไปหัวเราะน้องทำไมล่ะ น่ากลมมากเลยอ่ะ ซาลาเปาไส้ครีมค่ะ มันซาลาเปาอย่างนี้นะเมื่อกี้เนี่ยตอน
บัวเล่าใช่ หล่อไหมหล่อไหม
แล้วคิดว่าถ้าน้องเจือตัดผมเสร็จเอ้ยเซ็ตผมเสร็จแล้วจะหล่อกว่านี้ไหม
แน่
เดี๋ยว
จริงเปล่า
ได้ยินคำว่าฮันแน่มาสักพักแล้ว ประมาณแบบ มันมีช่วงหนึ่งใช่ไหมพี่ก้องก่อนจะมาฮันแน่มันก็มีคำว่า
ก็มาดีครับ
พูดถึงก็มาดีครับอ่ะคือ moment นี้ก็เหมือนพี่แปนเซ็ตผมให้เพิร์ธเหมือนกัน
เอาเฮีย
มันมีนะมันมี
เฮียสวัสดีครับ
เฮียฉิง
เฮียรู้สึกไงครับบ้างครับวันนี้
ก็โอเคครับไปเที่ยวมาครับ สนุกดีครับกลับมายังไงก็ไปช่วยอุดหนุนเสื้อผมด้วยนะฮะ แสงเหนือได้ยกเลิกความตั้งใจไปแล้ว ยอมแพ้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะกลับมาแล้วคนนั้นน่ะเขาจะกลับมาแล้ว
ถ้าเมื่อวานมีคู่นั้นด้วยก็คือทุกอย่างจะ complete มากถูกไหม
เราพูดถึงงานเมื่อวานเลยแบบไหมชอบไหมชอบไหมทุกคน
เป็นแหม ไหนมีใครตามทุกเรื่องบ้างฮะ
โอ้โหแก
โหนี่คือแบบ
ไอ้เต้นเหรอ
อันนี้อะไรล่ะเขาจะ โหเออไปหมดแล้ว
เมื่อวานมี moment ไหนที่ใครชอบมากๆบ้างไหม
มี หน้ามาเพอแตก
ถ้ามาเพื่อแตก
หนูต้องไปปรึกษาพี่ลิซ่านะลูก
ผมจะบอกว่าเมื่อวานผมแอบออกมาดูข้างๆเลยนะ แต่ว่ามองไม่เห็น
อ้าว
คือผมพูดเลยว่าการที่พี่โอมาเมื่อวานเนี่ยไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่พวกคุณนะครับ
คือ
หลังเวทีทุกคนผมวิ่งออกไปหมดเลย
วิ่งออกมากัน ข้างนอกเลย
แล้วแบบทางทีมงานก็บอกน้องๆอย่าเพิ่งออกมาไม่ได้นะพี่ไม่ได้ครับพี่ผมดูผมเองพี่ผมเอง
หันมา
คือจริงๆแล้วอะเซอร์ไพรส์ โอ้กับคริสเนี่ยคือเป็นอะไรที่พยายามทำให้เกิดขึ้นมานานมากแล้วก็กลัวข่าวหลุดมากก็เลยไม่บอกใครไปเลยแล้วก็ตอนน้องมาถึงได้ขึ้นข้างหลังกินข้าวให้กินไกลๆกลัวคนเห็นมากๆก็แบบถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมทุกคนเซอร์ไพรส์ เพราะว่าทุกคนก็ไม่คิดถึงว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าแล้วตอนที่มันเกิดเหตุการณ์ตอนซีนของเขาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมายืนดูก็คือแบบขนลุกมากเลย
ขนลุกดิผมหันไปเจอพี่ก้องกระโดด เป็น feel ตื้นตัน แล้วเป็นเสือแล้วปะ
เริ่มแล้ว แมวอยู่ยังไม่เสร็จ แมว
ไม่ใช่แมวเสือ
เนี่ยครับบิดเสร็จแล้วเวลาทำนะครับแค่ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงแค่นี้เองง่ายมากนะครับเมื่อกี้ทำก็แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ประมาณ5 นาที
ยกขึ้นยกลง
ใช่ครับอันนี้ผมจะใช้ตัว
จะไปทำเองเหรอ
Super Matte Wax นะครับถามว่าใช้อันนี้อย่างเดียวไหมไม่เดี๋ยวจะสอนกิมมิคอันใหม่ให้นะครับใครก็ตามที่ใช้พวกแว็กเนื้อด้านทั้งหลายแหล่นะครับผมแนะนำอย่างวันนี้ผมจะ mix ตัว Super Matte Wax ของผมนะครับกับ L'Oreal Techniart Fix Max ที่เป็นเจลนะครับถามว่าแว็กกับเจลเจอกันแล้วเกิดอะไรขึ้นมันจะมี texture ที่เท่แบบแว็กแต่จะมีความเงาและความอยู่ทรงเหมือนเจลนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ นิดเดียวเหมือนเดิมนะครับ
พูดเองเลยลูกรวมพลตรงนี้เลยไหม รวมพลตรงนี้เถอะขี้เกียจเลย
พยักแน่หน่อยพยักแน่หน่อย
แน่
อันนี้ไม่ใช่ชอบรองเท้า ดูมันกัน
สวยเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ชมเพื่อนพี่
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่
ไม่คือมันถามไงมันตกใจ
เปลี่ยนลุคแล้วยังเป็นลูกอยู่ไหมครับ ทำหน้าแค่นี้
เปลี่ยนลุคจากลูกเป็นสามี
ก็เป็น ทรงหนึ่งที่ก็พอทำมาปุ๊บก็ เราแฟนๆน้องก็ชอบกันนะครับอันนี้ก็เลยมาสาธิตให้ดูว่าปกติแล้วเซ็ตยังไงนะครับแล้วก็ ใครชอบก็ลองไปบอกเพื่อนๆผู้ชายดูนะครับให้มาตัดผมให้มาทำสีนี้นะครับก็ไปแนะนำกันได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันฮะ
ขอบคุณพี่ก้องด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ก้องนะครับ
ค่ะนะคะโอ้โห เป็นไงกันบ้างคะมีแฟนๆสามหนุ่มหล่อของเรานะคะได้เปลี่ยนลุคไปเลยแล้วก็ แหม ตอนแรกนะเซ็ตมาปุ๊บนี่แบบว่าเปลี่ยนลุคไปเลยนะคะพี่ก้อง นะคะ แต่ละคนนะคะน่ารักมากๆเอาล่ะค่ะนะคะวันนี้นะ ขอขอบคุณนะคะพี่ก้องไฮเปอร์นะคะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวขอให้อ่ะถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆนิดนึงได้ไหมคะเซลฟี่เดี๋ยวเราจะถ่ายเซลฟี่กันด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเชิญเลยค่ะเดี๋ยว